สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ Phrasal Preposition กันนะคะ ซึ่งเป็นคำบุพบทวลีนั่นเองค่ะ ค่ะ เราก็จะนำคำบุพบทวลีนี้นะคะ ไปแต่งประโยคภาษาอังกฤษกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะเราต้องไปรู้ในเรื่องของคำนะคะ บุพบทวลีว่ามีลักษณะคำเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็มีหน้าที่นะคะทำหน้าที่อย่างไรในประโยคนะคะ แล้ววางไว้ตำแหน่งใดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูในความหมายก่อนในการนำไปใช้นะคะ ก็คือคำ preposition นะคะ บุพบทเนี่ยนะคะคือเราจะมีไว้สำหรับใช้แสดงความสัมพันธ์ระหว่างนาม หรือสรรพนามกับคำอื่นๆในประโยคนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในของ Phrasal Preposition ที่เป็นบุพบทวลีกันนะคะ ซึ่งบุพบทวลีเนี่ยก็จะมีหลายกลุ่มคำนะคะ หลายหมู่คำกลุ่มคำเลยทีเดียวนะคะ ก็ประมาณ 60 คำนะคะ โดยประมาณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะว่าถ้าเรานำไปใช้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรานำเสนอตัวอย่างแรกกันก่อนนะคะคำว่าจะได้เห็นลักษณะหน้าตานะคะโครงสร้างของประโยคนั่นเองนะคะว่าคำบุพบทวลีเนี่ยอยู่ในลักษณะใดนะคะ แล้วก็อยู่ในโครงสร้างประโยคตรงนี้ค่ะ เขาอยู่ตรงตำแหน่งใดอย่างไรนะคะ มีลักษณะการแปลแล้วยังไงแบบไหนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะตัวอย่างแรกเลยนะคะ ยกตัวอย่างค่ะบุพบทวลีคำว่า as to นะคะ ซึ่งแปลว่าว่านี่แหละค่ะ และแปลว่าเพื่อว่านะคะในตัวอย่างโครงสร้างในประโยคนี้ก็คือ I will inquire again as to what your reasons are. ฉันจะถามอีกครั้งว่าอะไรเป็นเหตุผลของคุณนะคะ สังเกตไหมคะ ตัวหนังสือสีขาวค่ะ เป็นบุพบทวลีค่ะนะคะ เป็นกลุ่มคำหรือหมู่คำนั่นเองนะคะจะเป็น as to นะคะ แล้วก็ซึ่งตรงคำว่าแปลตรงนี้นะคะ ตรงความหมายแปลภาษาไทยจะแปลว่าว่าในประโยคตรงนี้นะคะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะในว่าคำบุพบทวลีนะคะมีหลายคำกลุ่มคำเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งมีเยอะมากนะคะ แต่เราจะมายกตัวอย่างวันนี้ให้เห็นประมาณ 20 คำก่อนนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ Phrasal Preposition นะคะ คือบุพบทวลีอะค่ะ ก็คือหมู่คำหรือกลุ่มคำที่ทำหน้าที่เป็นบุพบทคำเดียวนั่นเองค่ะ เช่นคำว่าอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ คำที่หนึ่งค่ะ as to แปลว่าว่า เพื่อว่า คำที่สองค่ะ because of เนื่องจาก เพราะเหตุ คำที่สามค่ะ by dint of โดยอาศัย โดยเหตุ คำที่สี่ค่ะ by means of โดยอาศัย โดยวิธี คำที่ห้าค่ะ at home in คุ้นเคยกับ เป็นกันเองกับ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำบุพบทคำต่อไปกันเลยนะคะคำที่ 6 ค่ะ by force of โดยอำนาจของคำที่ 7 ค่ะ by the side of ข้างๆค่ะคำที่ 8 ค่ะ by virtue of ด้วยผลความดีของ แล้วก็ตามด้วย verb เติม ing ค่ะ และตรงนี้นะคะคำนี้นะคะจะต้องตามด้วย ing นะคะ verb เติม ing ตลอดนะคะ ตรงนี้ค่ะคำที่ 9 ค่ะ by way of เพื่อก็โดยที่จะ แล้วก็ตามด้วย verb เติม ing เสมอด้วยนะคะ ค่ะคำที่ 10 ค่ะ for fear of โดยกลัวว่าจะ แล้วก็ตามด้วย verb เติม ing เสมอด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำบุพบทวลีต่อเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำบุพบทวลีคำต่อไปกันเลยนะคะคำที่ 11 ค่ะ for the purpose of โดยมุ่งหมายที่จะ แล้วก็ตามด้วย verb เติม ing เสมอด้วยนะคะคำที่ 12 ค่ะ for the sake of เพื่อเห็นแก่คำที่ 13 ค่ะ for want of เพราะขาดแคลนคำที่ 14 ค่ะ in accordance with เกี่ยวเนื่องกันกับคำที่ 15 ค่ะ on behalf of เพื่อประโยชน์ของนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำบุพบทวลีคำต่อไปกันเลยนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำบุพบทวลีคำต่อไปกันเลยนะคะคำที่ 16 ค่ะ in case of ในกรณีที่มีเผื่อคำที่ 17 ค่ะ in common with ในทำนองเดียวกันกับคำที่ 18 ค่ะ in connection with เกี่ยวข้องกันกับคำที่ 19 ค่ะ in consequence of ผลของอันเนื่องมาแต่เหตุคำที่ 20 ค่ะ in consideration of เมื่อพิจารณาถึงค่ะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะเราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะในเรื่องของคำบุพบทนะคะวลีตรงนี้เป็น phrasal preposition นะคะเป็นหมู่คำหรือกลุ่มคำที่ทำหน้าที่เป็นบุพบทคำเดียวนั่นเองค่ะค่ะค่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้ phrasal preposition กันไปแล้วนะคะก็คือบุพบทวลีนะคะก็คือกลุ่มคำนั่นเองนะคะเมื่อเราได้รู้จักคำบุพบทวลีกันไปแล้ว แล้วก็รู้จักความหมายนะคะในการแล้วก็ได้รู้ว่ามีคำอะไรบ้าง แปลว่าอะไรนะคะและส่วนของความหมายนะคะหรือการนำไปใช้เขาใช้ในวิธีการใดนะคะเราได้เรียนรู้ไปเบื้องต้นแล้วนะคะแต่จริงๆแล้วนะคะที่เรานำเสนอไปใน 20 กลุ่มคำนั้นจริงๆแล้วบุพบทวลีมีอีกเยอะนะคะแต่วันนี้ขอนำเสนอเพียงแค่ 20 กลุ่มคำก่อนนะคะแล้วเราจะนำเสนอในคลิปต่อไปอีกนะคะในที่เหลือนะคะบุพบทวลีที่เหลือยังมีอีกเยอะเลยนะคะเดี๋ยวเราจะนำเสนอในคลิปต่อไปนะคะวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะจะสามารถนำบุพบทวลีนี้นำไปใช้ในการแต่งประโยคนะคะหรือว่า จะนำไปใช้ในการเรียนในชีวิตประจำวันในการสื่อสาร เพื่อเพิ่มระดับของภาษาให้มากยิ่งขึ้นให้ดียิ่งขึ้นนะคะค่ะ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ